ถ้าทำอย่างนี้เป็นปกติที่ว่าเป็นการปฏิบัติแบบเรา สามารถที่จะยังบุคคลผู้นั้น ให้เป็นผู้ไม่ขัดข้องในทรัพย์สมบัติเรียกว่าหากินพอกินพอใช้ พอแก่ความต้องการ ทีนี้ถ้าบุคคลใดเจริญกรรมฐานคาถานี้เป็นพระกรรมฐานให้เป็นสมาธิ บุคคลผู้นั้นก็จะถึงความร่ำรวยในทรัพย์สมบัติ นี่สบายอย่างนั้น เมื่อทราบถึงคุณสมบัติของคาถาบทนี้แล้ว หลวงพ่อปานก็ขอเรียนมา คาถาบทนี้ขึ้นต้นว่าอย่างนี้ พุทธมะอุนะโมพุทธายะสำหรับคำนี้ว่าครั้งเดียว ต่อไปว่าวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะสวาโหม อันนี้แหละ ที่ว่า3 ครั้งหรือ5 ครั้งหรือ7 ครั้งหรือ9 ครั้งตามอัธยาศัยนี่เฉพาะการสวดมนต์เป็นประจำถ้าว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเขาให้ว่าโดยตรงแต่ทางที่ดีแล้วท่านเคยแนะนำให้ว่า7 ครั้งหรือ9 ครั้งไม่ว่า3 ครั้งในรู้สึกว่าจะขี้เกียจเกินไป คนเราถ้าต้องการความดีต้องการความร่ำรวยเขาอุตส่าห์สละแรงกายแรงงานไปทำงานกลางแดดกลางแดดกลางฝนเหนื่อยยากยังทำได้ ก็แค่สวดมนต์เพียง7 จบหรือ9 จบเท่านี้ทำไม่ได้คนประเภทนั้นก็ไม่ควรจะร่ำรวย ควรจะกินหญ้านะมากกว่ากินข้าว